โรงเรียนดงบังวิทยายน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนดงบังวิทยายน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม และมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ขับเคลื่อนพัฒนาด้วยเทคโนโลยี ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีชุมชน โรงเรียนดงบังวิทยายน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ดังนี้ นางเกศกนกศรีเคนา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดงบังวิทยายน นางอุไรลักษณ์ชนะชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นางยุพาลักษณ์อัธจักร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวสุภลักษณ์มะโรงฤทธิ์ ตำแหน่งครู หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นายธงชัยเคลล่า ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นายณัฐพัฒน์รัตนานนท์ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นายบริพัตรจงร่วมกลาง ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวขวัญจิราชัยมูล ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายจักรพันธ์วามลุน ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางสาวเกษินีศรีวิเศษ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางสาวชมพูนุชบรรเทาทุกข์ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายนครินทร์พิมพัฒน์ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายทันพิสิทธิ์เหล่าลาภะ ตำแหน่งพนักงานราชการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นายวรายุทธมะประทัง ตำแหน่งครูธุรการ นายวิเชียรคลังกลาง ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนดงบังวิทยายน จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง โดยมีครูผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีที่หลากหลาย ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีกิจกรรมชุมนุมเพื่อส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนด้านต่างๆ ได้แก่ ด้านวิชาการ ชุมนุมคณิตคิดเลขเร็ว ชุมนุมภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจ ชุมนุมคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ การส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ ชุมนุมเบเกอรี่ ชุมนุมเครื่องดื่ม ชุมนุมปลูกผัก ด้านทักษะกีฬาและดนตรี ชุมนุมกีฬา ชุมนุมดนตรี และชุมนุมนาฏศิลป์ นอกจากนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นอย่างต่อเนื่อง เช่น ความปลอดภัยในสถานศึกษา โครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง เป็นต้น จากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลเหรียญทอง การประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ หนึ่ง ระดับจังหวัดขอนแก่น